ว่าอย่างไรคะ
<laughs> ใจเต้น
เป็นไรคะ
เอ้า ไม่เต้นก็ตายสิ เราจะไปฉีดไอ้นี่ไง ชิโนไทยอ่ะ
ชิโนแวค
ที่โนแวคเข็ม2ที่ Middle Station สลิม ซื่องงมาดิสถานีกลางบางซื่อไอ้คำว่าซื่อภาษาอังกฤษคืออะไรวะ อีกทีสิจะไปฉีดที่ไหนนะ
สถานีกลางบาง
No Middle Station <laughs> สลิมซื่อ สถานีกลางบางซื่อครับ วันนี้วันที่ 22 เดือนมิถุนายน เข็มแรกเราฉีดวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่1
วันที่ 1 มิถุนายนใช่ไหม ก็ 3 อาทิตย์พอดี เชื้อที่อยู่ในตัวเราเนี่ย มันก็คงจะวิ่งพลาด วิ่งพลาด วิ่งพลาด แต่ว่ามันคงเป็นตัวจ้อยๆอยู่อ่ะ มันตัวน้อยๆอยู่ มันยังไม่มีกล้ามเนื้อ มันยังไม่มีซิกแพค ตัวมันยังไม่โต เดี๋ยววันนี้จะมาฉีดพี่มันเพื่อไปกระตุ้น ใช่ไหม เพื่อไปกระตุ้นไอ้ตัวแรกอ่ะ ให้มันกลายเป็นร่าง2ร่าง3ขึ้นมา โอ้ยแต่มันดันมีอินเดียมาอีก
ก็เห็นเขาบอกว่า ตอนนี้รู้สึกว่า2 เข็มจะไม่พอแล้ว
2 เข็มจะไม่พอ จะต้องไปเติมอินเดียอีกใช่ไหม <laughs> แต่เขาบอกว่า <laughs> ถ้าใครติดเชื้ออินเดียน่ะ มันจะไม่ได้ไอจะไม่ได้จามฮัตชิวแล้วนะ ถ้าติดเชื้ออินเดียมันจะกลายเป็นฮัชเชอฮัชเชอเชอฮัชเชอ
ถึงแล้วสถานีกลางบางซื่อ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  ข้างหน้าสถานีกลางบางซื่อค่ะ
เข็มที่2ฮะ ก็ต้องมาที่ประตูที่1นะครับ ประตูที่มีนาฬิกาของสถานีกลางบางซื่อ นาฬิกาเรือนโตๆนะครับ ประตูนี้เลยฮะ แล้วเขาบอกว่าเอกสารเนี่ยเตรียมให้เรียบร้อยนะครับ
ใช่ไหม
นี่ บัตรประชาชนด้วยบัตรประชาชนไปดิไป
ไม่ต้อง จึ๊ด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  ทำอะไรอยู่คะ
กำลังกรอกเอกสารครับ ก็วัดความดันเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาถึงจุดที่3 ก็คือจุดฉีดวัคซีนเข็มที่2 วัคซีนซิโนแวคครับ ไป ลุย
เลือกได้ตามสบายเลยนะคะ
เลือกได้ตามสบายฮะ
ว่างจริงๆเลย
เดี๋ยวหาคุณหมอนะครับ เบอร์สวยๆก่อน
<laughs> ต้องเบอร์ตองหรือเปล่าคะ
เบอร์ตองจะมีไหมเนี่ย ทางนู้นเขาบอกว่า
อ๋อนู่นไงว่าง
เป็นไง
กว้างมาก
ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้ฉีดเบอร์1ฮะ
<laughs> ฉีดเบอร์หนึ่ง ฉีดทีละคน
ทาดิน
<laughs> มันถ่ายรูปไม่ได้อ่ะ
ทาดินซะละ ดีมากนะฮะ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะต้องโชว์หัวไหล่ให้คุณหมอดู ดูดิคุณหมอ ปลุกเร้าน่ะวนตั้งนานแล้วเนี่ย วนจนกาแฟแล้วเนี่ย ชา คุณหมอฉีดแล้วบอกนะฮะ ก็ง่วงๆครับง่วงๆ โอ๊ย <laughs> ต่อไปเป็นคุณผู้หญิงนะครับ เมื่อกี้ผมครับโชว์หัวไหล่ ดึงสะคอเสื้อได้ขาดเลยนะฮะ <laughs> คุณหมอวนทวนเข็มนาฬิกานะเอ้ยตามเข็ม ก็เป็นเลข0นะครับ ได้ตัวหนึ่งแล้วได้0ตัวนึงแล้ว อ่าฮะเนี่ย01ไง เอาละครับกำลังจะ ประทับอักขระลงไปแล้วครับ เมื่อกี้คุณหมอแนะนำมาว่า เดี๋ยวเชื้อเนี่ยไม่ใช่เชื้อสิเดี๋ยววัคซีนเนี่ย เขาจะทำปฏิกิริยานะครับสร้างภูมิคุ้มกันภายในระยะเวลา30วัน นี่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ช่องเบอร์1นะครับ ก็ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ต้องมานั่งดูอาการกันนะครับ ระยะเวลาในการนั่งดูอาการก็30วันนะฮะ
30 นาที
30 <laughs> นาทีครึ่งชั่วโมงครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะในสถานีกลางบางซื่อซึ่งใหญ่โตมโหฬารครับ และเดี๋ยวจุดนู้นนะฮะน่ารักมากใครได้ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ วันนี้มีพวกเครื่องดื่มนะเป็นวิตามินซี เขาก็เอามามอบให้เป็นกำลังใจทำให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงกันด้วยเดี๋ยวเราก็เอาใบนี้นะฮะที่มี QR code ว่าเราฉีดแล้วไปแลกกันได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรานั่งพักกันก่อนนะครับดูอาการกัน30 นาที ก็ ฉีดวัคซีนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ครบทุกขั้นตอนแล้วครับเข็ม2กับวัคซีนซิโนแวคนะฮะ น่ารักมากเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะสถานีกลางบางซื่อนะครับแล้วก็ อะไรอ่ะซีวิตแล้วก็แมนซัมนะครับ นี่ก็มีมาบริการให้ด้วยขอบพระคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะฮะขอให้ทุกคนนะครับ
มาฉีดวัคซีน
สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงกันนะครับมาฉีดวัคซีนกันเนาะไม่ต้องกลัวครับนั่งพักครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอาการอะไรเลยเนาะ
ค่ะ
มีนิดนึงไหม
คิดถึงลูก
คิดถึงลูก <laughs> นะฮะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับห่างไกลจากโควิด -19 นะบ๊ายบายแข็งแรงกันทุกคนครับ